สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาดูวิธีการ ผัดกะเพราหนูของขันทอง
<laughs> ผัดกะเพราหนู เครื่องตำแล้วมี
นี่ ใส่นี่ก่อน
ใส่น้ำมันเข้าไปก่อนเด้อ
น้ำมันพืชใส่เยอะไหม
พอแล้วพอแล้ว
จะได้มันๆนะ
เอาอีกก็ได้ถ้าเจ้าของชอบมัน
ตาม
พ่อ
ตามใจมากกันเลยพี่น้อง
นี่มีกระเทียมมีพริก อยากให้เผ็ดๆเพิ่นใส่พริกป่นน้ำเตรียมทาจามเลยเด้อ
อ่ะเราผัดเหรอ
ผัดรอเด้อ
พริกแกงอะไร
เตรียมจามเด้อพี่น้องแมว มาคนให้ หนูเขากระสับไปเรียบร้อย
หนูพุกซื้อมาจากตลาดนัดครับ
หอมจังเลยหอมกระเทียมกับพริก ลงเลยนะ ยู เกลี่ยมันออกสักหน่อย มือนิ่งๆแน่ตากล้องตากล้องอยู่เฉยๆตากล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็พอเด้อ
อยากทำเลย
เปิดอันนี้บ่สูตรไงมันก็เลยบ่จวดจัด
เราจะผัดใส่ไอ้หน่อไม้ต้มนะหน่อไม้ดอง
ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ อืมหอมแล้ว
ผัด จนถึงให้มันแห้งวะให้แห้งปะ
ให้มันแห้งจักหน่อยแล้วค่อยเอาน้ำมาใส่แล้วน้ำมาเหยาะแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มปิดฝาไว้จักหน่อย สูตรนี้บ่เอาแห้งเด้อค่ะ บ่เอาแห้งคือผัดนกกระทา ทุกๆวันเสาร์จะมีอาหารแบบบ้านๆเฮา ตลาดนัดนะคะ แห้งดอกเขาสิอยู่บ่ได้กัน ใส่ทั้งน้ำไปเลยล้างมาแล้ว
หน่อไม้ต้ม
แล้วก็รอให้น้ำแห้งค่ะบัดนี้
โอ้โหเต็มหม้อ
รอให้น้ำมันพออุจุค่อยมาเบิ่งเด้อ ปิดฝาไว้ตาชม มันยังไม่สุกเท่าไหร่ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ปิดฝา
หลังจากนั้นนะครับเราจะมาดู แฮมพอดีเลยพี่น้อง ใส่อะไรนี่กันทอง
ปรุงเครื่องค่ะตอนนี้ เอาเบาแก๊สแล้วก่อน เอาเครื่องกันนะ
ผัดหน่อไม้หรือผัดหนูนะ
น่าจะเป็นผัดหน่อไม้นะ จ้
นี่ตักใส่ อันนี้เป็นรอบเดียวนะครับน้องนะ
อือฮึ ไป
น้องจะใส่เลยครับ ครับแต่ก็ต้องชิมเลยว่ะรอบเดียวได้เลย
บ่ต้องชิมก็ได้ ได้รสชาติเลย
นัวอยู่แล้วนะ
นัวแซ่บ <laughs> เอาใบกะเพรามาใส่ได้แล้ว
กะเพรานี่อัศจรรย์เลยครับ เป็นหมออายะกินได้ใบกะเพรานี่อิ่มเลย แล้วกันท้องนะ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวจับให้
บ่ต้องบ่ต้องใส่หมดก็ได้มั้ง เอาไว้ผัดอันอื่นใส่เบิดก็ได้
นี่ สมุนไพรครับ
เผ็ดเผ็ดกับอั่นกะเพรา
แล้วก็มีกิ้งกืออยู่เนี่ย
อืม บ่แม่น
มา
คน
ใส่แล้วปรุงได้เลยเอามันสุกก่อนดีกว่ามั้ง
คนให้ผักสุกก่อนไง
มา
อือฮึ
ไว้ข้างล่างไหม
แก๊สหนูดับ แก๊สไฟฟ้าหนูดีดปักเลย หอมใบกะเพราแล้วเด้อบัดนี้ มีน้ำพอจะ
นะ อือหือหอมพี่น้อง โอเค แล้วก็พี่ ลองซิมมันนะพี่น้องเลย อืม จับแล้ว มาเลยพี่น้องกินน้ำกันปะเนี่ย ได้แล้วสุดยอดเลย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันปะเนี่ย พร้อมเสิร์ฟนะกันน้องนะ
พร้อมเสิร์ฟ
ตักใส่หม้อ
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หน่อไม้ส้มอ่อนอ่อน
มาได้พี่น้องไปกินนะกันน้องนะ ตัก
มาผู้ใดจะกินนำกัน
ราดเขาเลยก็ได้
มื้อนี้เราทำแฮตทริกเนาะ
อืม
หน่อไม้ส้มทั้งวันเลย
กินหน่อไม้สามคาบเลยครับ หอมมันแซ่บนะ
บ่เบื่อแล้ว
นี่วิธีการกันง่ายๆที่นะน้องนะ
ง่ายๆ
กินขัวผัด
อันนี้คั่วแบบผัดแบบเอาเจาะน้ำเอาเจาะเด้อ ถ้าผัดแห้งๆจะเป็นอีกแบบนึง โอเค
มามามาบัดนี้มาเก็บกันพี่น้องไป คลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
ได้แล้วน่ากิน
ผู้ใดหิวมากินนำกัน โอเค
โอเคครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ